สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยเด้อ มาค่ะ มาค่ะ วันนี้เพจบองแตนนะคะ เราก็จะมาบอกต่อความอร่อย บอกต่อความแซ่บ เอ่อ เล่าขานถึงเรื่องราวของความแซ่บนะคะ ของน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ในวันนี้นะคะ มีทั้งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบสุกนะคะ ตอนนี้ออเดอร์มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ออเดอร์มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจบองแตนด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองนะคะ อ่า ขออ่านใน คอมเมนต์ในนี้ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจบองแตนนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง วันนี้เพจบองแตนนะคะ เราก็จะมาขายกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะ แบบสุกเนี่ยสติกเกอร์จะสีน้ำตาลนะคะ แบบดิบเนี่ยสติกเกอร์จะสีเขียวนะคะ แล้วก็ขายน้ำปลาร้านะคะ ทั้งแบบตำแล้วก็แบบยำนะคะ แบบตำเนี่ยจะฝาสีทองนะคะ นี่แบบตำฝาสีทองนะคะ แล้วก็แบบยำจะฝาสีดำนะคะ ก็สั่งได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยของมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าของแฟนเพจบองแตนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ หวานปักหมุดให้ด้วยหวาน แอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะสำหรับ ไลน์แอดนะคะ ที่ลูกค้าทุกคนนะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของเพจบองแตนนะคะ ทุกชิ้นทุกอันนะคะได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อได้เลย ตามที่ปักหมุดไว้นะคะ ด้านล่างเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนแม่เรียกกินข้าวสวัสดีค่ะ คุณคิง คุณกิ่งไผ่สวัสดีค่ะ คุณธนาพรสวัสดีค่ะปักหมุดให้แล้วนะ กดจิ้มเข้าไปที่ปักหมุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยสั่งซื้อน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยากลองทานนะคะ ทั้งน้ำปลาร้าบองแตนนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับ น้ำปลาร้าต้มสุกบองแตนบอกเลยว่าหอมมาก กลิ่นหอมมาก นัวมาก อร่อยมาก เข้มข้นมาก แบบน้ำยำเนี่ยนะ คือแบบยำอะไรก็อร่อยอ่ะ โดยเฉพาะยำขนมจีนนะคะ แนะนำเลย ต้องบอกว่าขวดเดียวนี่คือแบบอยู่หมัดเลยนะคะ คือมันอร่อยมากนะคะทุกคน ทักทายทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณปัทนาสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะพิมพรสวัสดีจ้า วิสุตาสวัสดีค่ะแม่ค้าคนสวยสวัสดีค่ะลูกค้าที่สวยกว่าเนี่ย
เนี่ย
อ่าฮะสวัสดีค่ะนุจรินสวัสดีค่ะมนุษย์แม่จิระเดชสวัสดีครับแม่ค้าที่น่ารักขอบคุณมากค่ะลูกค้าที่น่ารัก แม่แตนคนสวยคุณธีระเม็ด สวัสดีจ้า สีนี่แหละสวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องชาวสปปลาวทุกคนเด้อ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮ้าสุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งเด้อ วันนี้ขายน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนกันอีกแล้วนะคะเป็นของล็อตใหม่นะคะสินค้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยปัทมพรน้องพลอยสวัสดีจ้ะ กินส้มตำหมดไปเมื่อกี้เลยขายหวานๆใช่ไหม กินส้มตำหมดไปเมื่อกี้เลยอ๋อสงสัยจะเป็นไอ้เจ้า พึ่งแน่เลย หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะอัมมี่น้ำพริกแซ่บมากขอบคุณมากค่ะคุณวรรณชพรสวยมากๆเก่งขยันด้วยขอติชมหน่อยนะถ้าเพิ่มเครื่องรสจัดจะอร่อยกว่านี้ถ้าใครอยากได้รสจัดแบบดิบเลยนะจ๊ะแบบดิบจะเป็นรสชาติ original นะคะก็จะเผ็ดกว่าแบบสุกเพราะแบบสุกเอาไปคั่วอีกหลังจากทำเสร็จก็คั่วให้มันสุกนะคะนะลูกค้าทุกคนแต่ว่าคนที่ไม่ทานเผ็ดหรืออะไรเขาก็จะบอกว่ามันแซ่บมากแล้วมันแบบมันเผ็ดเวอร์แล้วแต่สำหรับคนที่กินเผ็ดเวอร์เหมือนแตนเนี่ยก็โรยพริกป่นได้เลยตามไปนะคะแต่แบบรสชาติคือจริงๆเอาจริงแล้วว่าคือนัวกินขนาดนี้กำลังดีท้องไส้เราไม่พังนะแล้วก็ไม่สูญเสียแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเออไม่ทำให้ร่างกายแบบ มันไม่โอเคอะเดี๋ยวมันจะ anti ตอนนี้มันไม่ไม่เกิดเหตุแต่ต่อไปมันจะ anti นะ สวัสดีค่ะพี่ขอให้ขายดีนะสาธุสาธุค่ะทุกคนขอให้ขายดิบขายดีเนาะ เอฟ ซี เจ เขียวขอบคุณค่ะหนังอีหล่าเอ๋ยเข้ายี่สิบหกนะอย่าลืมไปดูนะเดี๋ยวรอดูเรื่องใหม่ด้วยนะรักนี้วัวชนนะแม่ค้าขายปลาร้านะคะแซ่บมาก ขอให้ได้ยอดขายปังๆสาธุจ้า ต้องสั่งซื้อด้วยนะอย่าอวยพรอย่างเดียวนะคะเนาะคนละปุกสองปุกนะคุณทิพากรสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้าแม่แตนนนไทยจ้าสวัสดีค่ะแม่ภูมิวนนไทยอยู่ตรงไหนเนาะสั่งซื้อน้ำพริกปลาสับบองแตนไปกินสักกระปุกเด้อ แบบดิบเนี่ยกระปุกละสองร้อยบาทนะคะ แบบสุกกระปุกละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะส่วนน้ำตำแบบยำน้ำน้ำยำนะคะเก้าสิบเก้าบาทน้ำตำก็เก้าสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสเกรดพรีเมียมปลาร้าของเราทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดทั้งน้ำพริกปลาร้าสับแล้วก็น้ำปลาร้าปลาร้าของเราทำจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะคะซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมคัดสรรอย่างดีนะคะเพื่อคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ชอบทานปลาร้านะคะแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคนสั่งมาได้เลย ไลน์ แอดนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วจิ้มไปที่ ไลน์ แอดเลยนะคะใครที่สนใจ อยากสั่งซื้อนะคะจิ้มไปที่ ไลน์ แอดเลยเพิ่มเพื่อนเข้าไปในลิงก์เลยกดเข้าจิ้มเข้าไปที่ลิงก์เลยนะคะที่ปักหมุดไว้นะแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็แชททักมาเลยแม่ค้าคะหนูต้องการสั่งน้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบค่ะหนึ่งกระปุกค่ะเอาแบบสุกหนึ่งกระปุกค่ะหรือเอาน้ำตำหนึ่งกระปุกค่ะน้ำยำหนึ่งกระปุกค่ะสั่งได้เลยนะคะ แบบตำนะคะสามารถใส่แกงเออแกงเปิดแกงอ่อมแกงเลียงหรือว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาน้ำยาขนมจีนอะตัวนี้น้ำยาลาวนะน้ำยาตีนไก่นะโอ้ซุปเปอร์แซ่บน้ำยาปลาทูนะ ต้องบอกเลยไม่มีอะไรแซ่บกว่านี้อีกแล้วหรือว่าจะใส่น้ำพริกปลาทูปลาป่นน้ำพริกปลาร้าอะไรต่างๆนะคะนี่ขวดนี้ฝาทองฝาทองนะแต่ถ้าใครที่จะยำชอบรสหวานหน่อยจะเป็นขวดนี้แบบยำนะคะจะเป็นฝาดำเนาะน้ำยำยำขนมจีนยำผลไม้ผลไม้ยำทุกอย่างยำนานาชนิดยำหอยคงหอยแครงหอยคางหอยกาบหอยกิ๊บกี้อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นยำมะม่วงยำมะเฟืองยำ สับปะรดอะไรก็แล้วแต่ยำสารพัดยำอยู่ตรงนี้นะคะรวมมงรวมมิตรนะคะนี่ขวดดำนะฝาดำนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ความอร่อยให้ด้วยก็แล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอุทัยวันคุณณัฐพงศ์คุณพิกุลคุณสำลีคุณจินตนานะคะคุณสิริเพ็ญใจคุณอรีคุณน้อยคุณยุ้ยลันลาคุณแหม่มบุญเกลือคุณก้อย ทักทายทุกคนเลยจารุวรรณแสงคำสวัสดีค่ะแม่ค้าคุณสวยสวัสดีค่ะลูกค้าที่น่ารักอาสั่งซื้อกันได้ตอนนี้สินค้าของเรามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะของเราเนี่ยส่งสินค้าแบบเคอรี่นะคะสินค้าของเราส่งแบบเคอรี่ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะคะแล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางด้วยย้ำค่ะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะของเราเป็นระบบโอนเงินแบบอย่างเดียวเลยนะคะลูกค้าสามารถโอนผ่านแอปพลิเคชันก็ได้โอนผ่านธนาคารก็ได้โอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้หรือให้คนข้างๆโอนแล้วเราเอาเอาเงินสดให้เขาก็ได้เนาะนะคะ ของเราเป็นแบบโอนเท่านั้นเดี๋ยวนี้นะเขาสะดวกนะ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีโอนแล้วนะคะทุกคนสั่งซื้อกันได้เลยน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบราคาสองร้อยบาทแบบสุกสองร้อยยี่สิบราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะลูกค้าขนาดของกระปุกนะคะขนาดสองร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ขนาดของกระปุกนะคะขนาดสองร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ใหญ่มากนะคะขนาดใหญ่มากเนี่ยเท่าหน้าเลยนะคะกระปุกใหญ่มากนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเออสองร้อยหก สองร้อยหกสิบบาทรวมส่งนะแบบดิบนะคะถ้าราคาไม่รวมส่งก็สองร้อยบาทนะคะทุกคนแบบสุกราคารวมส่งจะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะนี่ แม่ค้าก็เบลอๆนะนะนะคะทุกคนสั่งได้เลยนะคะของเราเป็นส่งเป็นเคอรี่นะไม่มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าสามารถสั่งได้หมดส่งได้ตั้งแต่หนึ่งกระปุกขึ้นไปหนึ่งกระปุกก็ส่งนะคะลูกค้า ถ้าสั่งแบบดิบหนึ่งกระปุกก็รวมค่าส่งก็จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทกระปุกใหญ่มากนะขนาดสองร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร คือถ้านับเป็นกรัมอ่ะมันเกือบครึ่งกิโลเลยนะคุณประมาณสี่ร้อยกรัมได้เกือบครึ่งกิโลเลยนะคะคุณ คือแบบกระปุกใหญ่มากเวอร์นะนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองแบบสับอร่อยมากค่ะถ้าคุณไม่ลองคุณจะพลาดมากล่ะคุณยุ้ยมันอร่อยมากจริงๆทั้งแบบสุกทั้งแบบดิบนะคะต้องบอกว่าใครที่ชอบเอ่อมีกลิ่นปลาร้าแบบ original นะคะต้องตัวนี้ค่ะแบบดิบสั่งเลยส่วนใครที่ไม่ทานของดิบนะคะแนะนำเป็นแบบสุกนะคะรับรองอร่อยถึงใจของเราเนี่ยถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงแน่นอนนะคะรสชาติไม่อ่อนจนเกินไปนะคะกำลังดีเลยนะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนะคะจนถึงระดับเผ็ดเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ทานเผ็ดเขาจะบอกว่าเผ็ดมากนะแต่ถ้าคนที่ทานเผ็ดมากแบบเผ็ดแบบบรรลัยเผ็ดแบบแตนแบบอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า อาจจะต้องโรยพริกหน่อยหรือแบบกินกับลูกโดดอะไรเงี้ยแต่แบบต้องบอกเลยว่าจริงๆมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะนะคะทุกคน แซ่บมากนะคะคุณครีมทักทายทุกคนนะหวัดดีจ้าเจ๊เขียวอยากได้เสื้ออีหละเอ่ยต้องทำไงติดตามที่แฟนเพจของตั๊กแตนชลดาหรือว่า Facebook ตั๊กแตนชลดานะคะตอนนี้ก็แจกไปแล้วเกินกว่าครึ่งแล้วนะคะที่หน้า concert ที่วัดโพธิ์ทองที่ผ่านมานะคะแล้วก็แจกที่เอ่อ อยุธยาวันก่อนนะคะบางปะอินแจกไปสองงานแล้วนะคะเดี๋ยวจะรอแจกอีกงานหนึ่งนะ
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนะที่ไหนนะพี่หวาน
ชลบุรี
ชลบุรีนะคุณนุชนะคะช่วยบอกหน่อยจ้าบอกอีหยังนอเอ่อคุณเจ๊แอนคิดถึงพี่แตนคิดถึงเหมือนกันนะสั่งมาได้เลยนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับอร่อยอร่อยน้ำพริกปลาร้าสับอร่อยอร่อยกินกับอะไรก็อร่อยอร่อยโดยเฉพาะกินกับข้าวสวยคลุกข้าวสวยร้อนๆนะคุณโอ้โหต้องบอกว่าคุณไม่ต้องมีกับข้าวอื่นเลยแค่คลุกข้าวสวยเฉยๆก็อร่อย ยิ่งถ้าได้กินกับผักมีผักกัดกรวบกรวบนะมันอร่อยมากเลยนะคะทุกคนลองสั่งทานกันดูนะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนเป็นสูตรเฉพาะของแตนเองแล้วคุณจะบอกโอ้ my god อร่อยจังเลยนะคะแบบสุกได้เลยค่ะที่อยู่ตรงนี้ก็หัวใจที่คอยห่วงใยก็ไม่ห่างสั่งได้เลยรบกวนลูกค้าเข้าไปที่ ไลน์ แอดแตนห้าห้านะคะแอดใส่แอดก่อนนะคะ แอด ที เอ เอ็น แล้วก็ห้าห้าสองตัวนะคะ แอด ที เอ เอ็น แล้วก็ห้าห้าสองตัว T Thailand นะคะ หรือว่าจิ้มเข้าไปที่ปักหมุดไว้นะคะจิ้มเข้าไปเลยเลิกพูดได้ไหมว่าฉันดีเกินไปสวัสดีค่ะ คุณยุ้ยละลาบอกว่าซื้อมากินแล้วอร่อยทั้งสองอย่างเลยจากกราบงามๆค่ะพี่ยุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบมาบอกต่อความอร่อยให้กับลูกค้าหลายๆท่านได้ทราบกันนะคะน้ำปลาร้าขวดเท่าไหร่น้ำปลาร้าขวดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะของเราเกรดพรีเมียมคัดสรรอย่างดีไม่มีปลาอื่นนอกจากปลากระดีนะคะของเราผลิตจากปลาร้าปลากระดีล้วนๆเลยนะคะลูกค้าขาเป็นปลาร้าเกรดพรีเมียมใส่อะไรก็อร่อยไม่มีเหม็นคาวอร่อยมากทำกับข้าวอะไรก็อร่อยนะคะสวัสดีจ้าอยู่ปากช่องขอบคุณค่ะ คุณจิมมี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโฟกสวัสดีเจ๊เขียวสวัสดีจ้า โอ้โหคุณจารุวรรณทักทายกันมาสั่งอยากสั่งแต่สั่งไม่เป็นถ้าใครที่ไม่เล่นไลน์สั่งมาในเพจนี้ก็ได้นะคะสั่งมาใน inbox แฟนเพจนี้ก็ได้หรือจิ้มไปที่แตนปักหมุดไว้ด้านล่างอะค่ะแตนปักหมุดไว้แล้วจิ้มไปที่ ไลน์ แอดนั้นเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะสั่งได้ส่งตั้งแต่หนึ่งกระปุกขึ้นไปอะไรก็ได้แบบสุกก็ได้แบบดิบก็ได้แบบยำก็ได้หรือแบบตำก็ได้นะน้ำปลาร้านะ นะคะหรือจะเป็นปลาร้าสับน้ำพริกปลาร้าสับคืออร่อยมากจริงทุกคนแตนอยากให้ทุกคนแบบดิบนะอยากให้ทุกคนลองไปกินกับมะเขือหืนนะมะเขือเหลืองอะมะเขือเหลืองมะเขือหืนที่มันขืนๆน่ะอันนั้นคืออร่อยมากหรือว่าจิ้มกับหอมแดงต้นหอมอะไรเงี้ยหืมคือแบบสุดบรรยายจริงๆอันเนี้ยคือที่สุดของความอร่อยเลยแล้วแบบสุกคนที่แบบไม่ทานดิบนะคุณจะต้องเจออันนี้เข้าไปคือมันอร่อยมากมันนัวมันเข้มข้นมากแล้วแบบเนื้อแบบผัดแล้วเหนียวมากคือแบบแน่นมากอ่ะเครื่องมันแน่นจริงๆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เอ่อคุณนุชสั่งยังไง add ไลน์ add มาเลยนะคะคุณนุชขาปักหมุดไว้ให้แล้วนะจิ้มไปที่ปักหมุดเลยวันนั้นสั่งแบบสุกไม่ทันของหมดที่จัดโปรส่งฟรีอดเลยอ่าช้าอดหมดสิทธิ์โปรโมชั่นฟรีมาเร็วไปเร็วตอนนี้นะคะก็เป็นโปรโมชั่นปกติเนาะนะคะสั่งกันได้เลยเดี๋ยวของจะหมดก่อนนะคะลูกค้าทุกคนเดี๋ยวสินค้าหมดแล้วคุณจะเสียใจว่าสั่งไม่ทันนะตอนนี้สั่งเลยนะคะของมาแล้วเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะคุณสิทธิศักดิ์สวยจ้าขอบคุณค่ะ ถ้าแม่ค้าสวยช่วยซื้อปลาร้าด้วยนะ ถ้าแม่ค้าสวยช่วยซื้อปลาร้าน้ำพริกปลาร้าสับด้วยนะแบบดิบอร่อยมากใช่แล้วค่ะแบบดิบต้องบอกว่าคนที่เป็นอีสานพันธุ์แท้นะคุณจะพลาดแบบดิบไม่ได้คือมันอร่อยมากคือมันเฮ้ยมันอร่อยอะจริงๆคือจริงๆไม่ต้องมีกับข้าวอื่นเลยด้วยซ้ำ วันยิ่งวันไหนเราขี้เกียจทำกับข้าวนะเอาออกมาจากตู้เย็นนะเสร็จปุ๊บราดข้าวใส่คุกคุกข้าวสวยนั่นแหละหรือใครกินข้าวเหนียวก็จ้ำบับจ้ำบับได้เลยแล้วบอกเลยว่า น้ำพริกปลาร้าสับหรือว่าน้ำปลาร้าตัวนี้อยู่ได้นานน้ำพริกปลาร้าสับตัวนี้อยู่ได้นานทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกอยู่ได้นานย้ำค่ะว่าอยู่ได้นาน โดยเฉพาะถ้าคุณแช่ตู้เย็นเนี่ยอยู่ได้สามเดือนถึงห้าเดือนย้ำนะคะถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้สามเดือนถึงห้าเดือนขนาดไม่แช่ยังอยู่ได้เป็นเดือนอันนี้ดิฉันเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเลยนะคะทำเสร็จปุ๊บเราแช่ไว้เลยค่ะ ซึ่งสินค้าจะอยู่ได้นานนะคะลูกคนแล้วก็ไม่เสียรสชาติด้วยขออย่างเดียวแช่เย็นนะสวัสดีค่ะคุณจอสสวัสดีทุกคนนะคะคุณปิยนุชคุณแหม่มคุณประนอมคุณหมาน้อยแซ่บทุกอย่างขอบคุณมากเลยนะคะพี่หมาน้อยคุณเพนคุณจตุรัสคุณพาพาเพชรนะคะคุณพัทราคุณแจ็คกี้ฝนทิพย์อร่อยทุกอย่างเลยทุกเมนูขอบคุณมากๆค่ะคุณฝนทิพย์แก้มใสจุ๊บจุ๊บคุณน้ำฝนสวัสดีค่ะคุณตา สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แตนสวัสดีจ้าคุณดารินมิมมิมสวัสดีค่ะคุณสุวีนา กินส้มตำไปเมื่อกี้ใช้น้ำตำเลิศสุดอ่านะคะขอบคุณมากๆเลยไข่เจียวหมูสับอร่อยมากจริงๆค่ะทั้งน้ำปลาร้าและปลาร้าสับโอ้ยกลับงามเลยค่ะลูกค้าที่แบบเคยสั่งไปทานแล้วก็มาบอกต่อความอร่อยสำหรับลูกค้า คนอื่นๆที่ยังไม่เคยได้สั่งไปเนาะวันนี้จะได้ทราบกันว่าน้ำพริกปลาร้าสับของเราแซ่บมากจริงๆแซ่บมากกว่าเล็บแม่ค้าอีกค่ะเล็บแม่ค้าว่าแซ่บแล้วน้ำพริกปลาร้าสับแซ่บกว่านะคะบอกเลยไม่ชิมแล้วจะเสียใจนะคะคุณส่งต่างประเทศไหมคะต้องขออภัยด้วยของเราส่งเฉพาะในไทยนะคะต้องกราบขออภัยด้วยของเราส่งเฉพาะในไทยลูกค้าต่างประเทศนี่ทักกันมาเยอะมากนะคะแต่เนื่องด้วยของเราสะดวกส่งแค่ในไทยนะคะลูกค้าเนาะยังไงก็รบกวนให้ญาติสั่งไปหรือแบบญาติหิ้วไปให้ก็แล้วกันเนาะ พี่แตนเสียงเหมือนเป็นหวัดเลยค่ะเป็นห่วงจ้ารักพี่แตนช่วงนี้พี่แตนทำงานหนักนิดนึงพอดีเพิ่งกลับมาจากการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงานะคะย้ำนะคะรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงานะคะไปถึงแฟนเพลงของตั๊กแตนด้วยรอติดตามชมวันที่สิบเอ็ดนี้นะคะที่จะถึงนี้เนาะนะคะสำหรับเพลงนี้ก็จะปล่อยให้กับทุกคนได้ฟังกันสวยมากแม่ขอบคุณมากค่ะนิกกี้สปาบ้านทุ่งสวัสดีค่ะคุณปูสวัสดีค่ะพี่แอลสวัสดีจ้าแม่ค้าสวยจังอันเนปากหวานมาแต่ไกลเลยพี่แอลพี่แอลเจอกันนะ คุณรตินัทสวัสดีค่ะคุณตักไงสวัสดีค่ะนุจรีไม่ถึงสามเดือนค่ะกินหมดอ่ะสามวันก็หมดแล้วค่ะไม่ต้องสามเดือนค่ะถ้ากินแบบอย่างแตนกินเปลืองแบบแตนสามวันก็หมดค่ะเพราะแตนกินเปลืองมากตักทีทัพพีหืมคลุกข้าวใส่จานนะฮะ คลุกข้าวแบบข้าวสวยร้อนๆน่ะกินแบบหืมนัวมากคุณจิรพรสวัสดีค่ะเมตตากินอุบลสวัสดีค่ะ พี่แอลน้ำพริกบองแตนกินแทนข้าวได้ทุกอย่างเลยเออมันแซ่บกินกับข้าวแซ่บมากแม่ทั้งสวยทั้งแซ่บขอบคุณมากนิกกี้พี่หมาน้อยบอกว่าสาวกแบบดิบจ้านี่แบบดิบสติกเกอร์สี เขียวนะคะ ล่าสุดนั่งกินบองแตนกับป๊อปคอร์นอีหล่าเออโอ้ปวดเฮดลูกค้าก็แบบว่าทำให้แม่ค้าปวดเฮดมากเลยคือแบบโอ้มันเข้ากันได้ยังไงคนนะนั่นก็กินดาดดาดนะน่ารักจริงๆเลย ลูกค้านะอร่อยก็เอาไปกินกับทุกอย่างเลยดูสิดูสิ สวัสดีค่ะน้องแตนปลาบองอร่อยมากค่ะหมดแล้วจะสั่งใหม่กราบงามๆค่ะพี่สุจีนน่ารักจังเลยขอบคุณมากๆเลยนะมาบอกต่อความอร่อยพี่อ้อยสวัสดีครับพี่อ้อยเมตตาสวัสดีค่ะคุณนาลจิตนามกรสวัสดีค่ะ สุดจริงเนาะสุดจริงเนาะ มันที่สุดของความอร่อยแล้วล่ะนะคะใครอยากใครไม่อยากพลาดความแซ่บไม่อยากพลาดความอร่อยต้องสั่งนะน้ำพริกปลาร้าทั้งแบบดิบและแบบสุกลองสั่งไปทั้งสองอย่างเลยจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นสาวกแบบดิบหรือแบบสุกนะสวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆได้กินแล้วบอกว่าอร่อยมากเลยจ้ะขอบคุณมากค่ะฉลากเหลืองกับฉลากแดงต่างกันยังไงอันนี้ถ้าหมายถึงน้ำพริกปลาร้าสับนะคะฉลากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นแบบสุกนะฮะฉลากสีเขียวเนี่ยจะเป็นแบบดิบนะคะส่วนน้ำปลาร้าฝาดำเนี่ยจะเป็นแบบยำส่วนฝาทองเนี่ยจะเป็นแบบตำหรือว่าแกงอะไรเงี้ยค่ะนะน้ำพริกหรือว่าน้ำยาขนมจีนอะไรเงี้ยนะคะ บองแตนกินกับอะไรก็อร่อยโอ้ยขอบคุณมากค่ะเอ่อคุณ คุณแหม่มซื้อน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกมากระปุกหนึ่งลองแล้วค่ะอร่อยมากมีข้าวเหนียวกับปลาร้าสับก็พอแล้วอร่อยแซ่บโอ๊ยกลับงามๆค่ะลูกค้าพี่แหม่มทำไมน่ารักจังเลยอ่ะซื้อแล้วก็แบบมาอุตส่าห์มาบอกต่อความอร่อยให้กับลูกค้าที่แบบยังไม่ซื้อได้ทราบกันว่ามันแซ่บจริงๆนะคะพี่แจงบอกว่าอยากสั่งกินค่ะได้เลยค่ะพี่แจง add ไลน์มาได้เลยนะคะไลน์ add ที่แตนปักหมุดไว้ด้านล่างเลยนะคะที่แตนปักหมุดไว้ด้านล่างนะจิ้มเข้ามาที่ไลน์เลยนะคะไลน์ add นะแต่สำหรับใครที่จะ search นะคะเป็นเป็นแบบ search เอาก็ใส่ at ข้างหน้านะคะแล้วก็ T A N แล้วก็ห้าห้าสองตัวนะคะย้ำนะคะ ไลน์ at T A N แล้วก็ห้าห้า T Thailand นะคะ สุดๆของความแซ่บแซ่บจนลืมผัวพะนะโอ้ยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสุภารัตน์สวัสดีจ้าพี่แตงคนสวยสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยคุณดีนบุญชมสวัสดีครับ takkatan รัก takkatan ขอบคุณมากค่ะ รัก takkatan ก็อย่าลืมสั่งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนไปทานด้วยนะคะทั้งแบบดิบแบบสุกน้ำปลาร้าแบบตำแล้วก็แบบยำเนาะย้ำราคากันอีกนิดนึงนะคะขอย้ำราคากันนิดนึงน้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบนะคะนี่ติ๊กเกอร์สีเขียวเนี่ยราคาสองร้อยบาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะราคาสองร้อยบาทแบบสุกนะคะราคาสองร้อยยี่สิบบาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะกระปุกใหญ่มากเวอร์นะคะทุกคนให้ดูอีกรอบนึงใกล้ๆนะคะนี่ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะกระปุกใหญ่มากขนาดสองร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ย้ำค่ะขนาดสองร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ถ้าเกิดชั่งเป็นกรัมนี่เกือบครึ่งกิโลนะประมาณสี่ร้อยกรัมได้นะคะลูกค้าทุกคนสั่งได้เลยนะน้ำปลาร้ามีทั้งแบบยำแบบตำนะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทเกรดพรีเมียมนะจ๊ะพี่จ๋าผู้หมวดกินแล้วยังชอบเลยจ้ะขอบคุณผู้หมวดด้วยนะขอบคุณมากๆเลยทักไลน์เลยนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะอร่อยจริงค่ะสั่งมาแล้วทุกอย่างสั่งมาสิบกว่ารอบแล้วแซ่บจริงๆเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะแฟนตัวยงนะคะมายืนยันแล้วสำหรับความแซ่บความอร่อยนะคะ ก็สั่งกันมาได้เลยนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะรับประกันความแซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์พี่หมาน้อยบอกโอ๊ยกราบงามๆค่ะพี่หมาน้อยน่ารักจังเลยเนี่ยลูกค้าประจำทุกๆคนนะคะก็เข้ามา confirm ให้นะคะไม่รู้จะขอบคุณได้คำไหนละคือน่ารักสุดๆจริงๆกำลังลดน้ำหนักกินผักต้มจิ้มพริกบองแตนก็ลดได้อ่าเอาสิ นะแต่สำหรับแตนคือแบบกินข้าวอร่อยแล้วชีวิตมีความสุขมากอ้วนช่างมันอันนี้คือแตนเลยนะแบบอือหือ เฮ้อเอาละค่ะวันนี้ก็มาย้ำนะฮะว่าสินค้าของเรามาใหม่ๆสดๆร้อนๆรีบสั่งเลยนะคะทุกคนสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เอ่อเอ่อสั่งพรุ่งนี้ส่งมะรืนนะนะคะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสั่งกันมาเยอะๆนะเดี๋ยวไปตอบลูกค้าก่อนนะคะ ปิดไม่ได้แป๊บนึงนะ